สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา นวัตกรรมใหม่ โฟร์ อิน วัน เครื่องฟอกอากาศ Manager รุ่น พี ซี โอ ฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อราแบคทีเรีย ดักจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาง่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อย ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหาร น้ำมันมะพร้าว Manager
เราจะต้องรู้จักการปลดแอกและการพึ่งพาตนเอง และเชื่อเสมอเลยครับว่า กัญชาไม่ได้อยู่กับแค่งานวิจัยในรูปแบบใหม่ มันอยู่กับภูมิปัญญาและปัญญาที่เราต้องให้กับประชาชน ไม่ต่างจากการกินเผ็ดเกินหวานเกินเปรี้ยวเกิน และที่ข้อสำคัญกัญชาใช้เกินแล้วคนก็ไม่อยากใช้ในแบบเดิมซ้ำอีกครับ
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะใช้กัญชาได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะบริโภคได้หรือสูบได้นะฮะ มันก็เหมือนกับเหล้าบุหรี่ แต่ณวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราอยากจะให้กัญชาเนี่ยมันเท่ากับเหล้าบุหรี่ ไม่ได้บอกว่าแบบนั้น ไม่ได้อยากให้คนเนี่ยมาสูบกัญชากันเยอะๆ เหมือนกินเหล้าสูบบุหรี่ แต่เราขอความเท่าเทียม
ท่านปานเทพ พัวพงพันธ์เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับตัวตึงกัญชาเอาอีกรอบครับ
รอบที่สองที่ผมอยากจะมาเติมเต็มในสิ่งที่ทุกคนควรจะรับทราบนะครับ กรณีกัญชาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางการแพทย์เมื่อกี้ผมย้ำว่ามีคำอีกสองคำนะครับทางการแพทย์ สุขภาพ และเศรษฐกิจ เรายกกรณีตัวอย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยชัดเจนว่ารถ ในมลรัฐที่มีการใช้นันทนาการ มีการลดการจ่ายยายานอนหลับ ลดการจ่ายยาลด โรคความเครียดวิตกกังวลโรคจิตอาการปวด เป็นต้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้ที่เรียกว่านันทนาการเพราะ หมอจำนวนหนึ่งก็ย่อมเสียผลประโยชน์นะครับ บริษัทยาก็ย่อมเสียผลประโยชน์ ดังนั้นผมจะไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมจะมีกลุ่มแพทย์กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะต้องต่อต้านกัญชา ทั้งๆที่คนเหล่านี้เนี่ยบอกว่าใช้ทางการแพทย์แต่ตัวเองก็ไม่ได้จ่ายกัญชานะครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์ด้วยนี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่า สมุนไพรทุกชนิดและยาทุกชนิดในโลก ไม่ใช่มีแต่ผลเสียหรือผลดีครับ ในการแพทย์แผนไทยแบ่งเป็นเก้ารสยาเช่นหวาน เค็มเผ็ดเปรี้ยวหอมเย็นมันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในรสยาเหล่านี้ยังมีรสยาที่เรียกว่าเมาเบื่อ หรือว่าอาการเมาเป็นรสยาอยู่ด้วย ในทุกรสยาจะมีคำว่าสรรพคุณและคำว่าแสลงเสมอครับ แปลว่า ทุกรสยา มีโทษถ้าเรากินผิดคนหรือกินมากเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วกัญชาเนี่ยความน่าสนใจว่าทำไมมันถึงรักษาได้หลายโรคและถึงมีโยงจากคำว่าจากทางการแพทย์มาสุขภาพ ทุกท่านครับสิ่งที่พูดถึงผมพูดไปตอนต้นว่าทำไมมีผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งปอดแล้วมาใช้กัญชาจากกรณีศึกษาแล้วใช้ ซี บี ดี แล้วเซลล์มะเร็งลดลงจาก สี่มิลลิเมตรเหลือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของมะเร็งปอดที่รักษาอย่างอื่นไม่ได้แล้วหายไปลดลงภายในสองปีครึ่ง ซี บี ดี นะครับ เหมือนกันครับในทุกกรณีว่าจะมียาหลายอย่างที่หมอจะไม่จ่ายเพราะเป็นเชิงสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่น จะมีใครจ่ายกัญชาไหมครับจากงานวิจัยล่าสุดที่คุณหมอปัตพงศ์เกตสมบูรณ์ว่า กัญชาผู้บริโภคกัญชาลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน สองจุดเจ็ด เท่าตัวเทียบกับคนไม่บริโภคนะครับ ไม่ได้เป็นโรคนะครับแต่บริโภคแล้วลดความเสี่ยงไป สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ลดความเสี่ยงมะเร็งไต มะเร็งทางเดินปัสสาวะมะเร็งต่อมลูกหมาก เทียบกับคนไม่ใช้กัญชาสองเท่าตัวนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันมีบทบาทไปไกลกว่าคำว่าทางการแพทย์ คือการป้องกันโรค ดังนั้นเนี่ยความหมายสิ่งนี้มันมีความนัยยะสำคัญที่คุณหมอปัตพงศ์เสนอว่า ให้ทุกบ้านปลูกกัญชาแล้วเอาใบปั่นสด และมีฤทธิ์สรรพคุณมากกว่าการสกัด หลายเท่าตัวในการบริโภคปั่นสด และนี่เป็นที่มาของการคำนวณว่าทำไมเราให้บ้านหนึ่งเนี่ยมีไม่เกินสิบห้าต้นเพราะคิดคำนวณแล้วว่าถ้าเราลดเบาหวานได้เกินครึ่งหนึ่งแปลว่าจากห้าล้านคนจะต้องลดลง ไปกว่าครึ่งและโรคเบาหวานนำไปสู่การพัฒนาโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็งเป็นต้นนะครับสัมพันธ์กันหมดอยู่แล้ว ทำไมเราจะไม่มีการสร้างโอกาสเพื่อเราลดโรคเอาละครับ ผมกลับมาย้อนความคิดว่าทำไมประชาชนต้องพึ่งพาตนเอง ทุกท่านเชื่อไหมครับประเทศไทยเนี่ยได้รับ การชื่นชมว่าเรารอดจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ย ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และทุกท่านกลับมาทบทวนไหมครับว่าจริงๆเรารอดเพราะอะไรแน่นอนรอดเพราะหลายอย่าง ยารักษาโรควัคซีน แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยทุกท่านยอมรับไหมครับว่า Home Isolation คือการบำบัดรักษาตนเองที่บ้าน เราถึงรอดก่อนประเทศอื่นจริงไหมครับ และหนึ่งในนั้นเนี่ยคือสมุนไพรที่เรียกว่าฟ้าทลายโจรคือการพึ่งพาตนเองใช่ไหมครับเราถึงรอดรวมๆเนี่ยไม่ว่าจะยังไงทุกคนก็รับประทานฟ้าทลายโจรไปก่อน ปลอดภัยและก็มั่นใจเราเรียกสิ่งนี้ว่าความมั่นคงทางยา กลับมาที่เดิมครับกฎหมายจะอยู่ไปในอนาคตอย่างไร ทุกท่านหลับตาลองคิดดูว่า เวลาเราคิดถึงสมุนไพรหนึ่งตัวสมุนไพรนะครับ มีทั้งประโยชน์และโทษ ถ้าคนบริโภคเกินเช่นคุณกินเผ็ดเกินเนี่ย คุณได้รับบทเรียนไหมครับบทเรียนก็คือคุณเผ็ดร้อน แล้วเข็ดครั้งหน้าคุณก็ไม่กินอีกใช่ไหมครับ หวานเกินคุณก็เป็นแบบเดียวกันใช่ไหมครับเปรี้ยวเกินคุณก็ไม่กินซ้ำอีกใช่ไหมครับมะนาวดิบๆกินไปเรื่อยๆไม่มีใครกินเกิน เพราะรสยาเหล่านั้นมันแรงเกินไปกัญชาก็ไม่ต่างกันครับ แน่นอนกัญชาห้ามเด็กเยาวชนใช้แต่เชื่อเถอะครับเด็กเยาวชนที่ ชอบลองบุหรี่เหล้ายังไงก็ต้องมีคนแอบใช้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกโรงเรียนก็มีพวกเราตอนเด็กๆก็มีคนแบบนี้เป็นธรรมชาติ แต่กัญชา จะชั่งใจหนักว่าจะบริโภคหรือสูบเด็กส่วนใหญ่นะครับ เด็กดีหน่อยก็จะบอกว่าไม่อยากสูบจะรับประทาน ส่วนใหญ่นะอยากจะลองก็กินมัฟฟินกินคุกกี้ อย่างที่ผมบอกครับการรับประทานเมื่อผ่านเอนไซม์ย่อยผ่านตับแล้วเนี่ยออกฤทธิ์ช้ากว่าการสูบคุณรู้อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า และกว่าจะรู้ว่ากินเกินหัวใจเต้นเร็วความดันตกหวาดผวาหวาดกลัว ในที่สุดแล้วเนี่ยเด็กเหล่านี้จะไม่กล้ากลับมาใช้กัญชาอีกครับ และนี่คือข้อเท็จจริงว่าทำไมกัญชาถึงเสพติดยากกว่าเหล้าและบุหรี่เพราะธรรมชาติของเขาไม่การบริโภคเกินไม่ได้ก่อให้เกิดความสุขแต่เกิดความหวาดกลัวครับ มันเป็นกฎกัญชาไม่ใช่กฎหมายนะครับ มันเป็นกฎกัญชาที่เกิดขึ้นธรรมชาติทำให้กัญชามันคงดำรงอยู่มาจนถึงคนรุ่นเราจนเกิดสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์กับพืชชนิดนี้เนี่ย มีสิ่งที่เรียกว่าเอนโดคานาบินอยด์คือสารกัญชาในมนุษย์ตัวรับประสาทกัญชามนุษย์ที่ถูกวิวัฒนาการจากพืชตัวเดียวกัน สามารถมาบำบัดสารสื่อประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในหลายโรคที่ผิดปกติไปมันจะมันจึงเกิดความ ธรรมชาติที่สอดรับกัน อย่างต่อเนื่องหลายพันปี ไม่อย่างนั้นมันเราไม่มี receptor หรอกครับเราไม่มี endocannabinoid พัฒนากลายเป็นมนุษย์ที่มีสารสิ่งเดียวกันกับพืชชนิดนี้แสดงว่าจริงๆแล้วมนุษย์กับพืชชนิดนี้ เป็นมิตรกันครับ ทีนี้ความสำคัญก็คือว่า เมื่อเราต้องเทียบกฎหมายอะไรสักอย่างเราจะเทียบกับอะไรถ้าไม่เอากัญชาเป็นยาเสพติด เรามีกรอบความคิดหนึ่งอนุสัญญาเดี่ยวว่าด้วยยาเสพติดให้โทษว่าคุณต้องมีใบอนุญาตครับ ใบอนุญาตการปลูกพื้นที่เขาไม่ได้บอกว่าคุณจะเรียกว่ามันยาเสพติดหรือเปล่าเขาจะบอกว่าคุณควบคุมไหม พื้นที่การปลูกการผลิตการสกัด และก็การจำหน่าย การนำเข้าและการส่งออกต้องมีใบอนุญาตครับไม่ว่าคุณจะเรียกสิ่งนั้นว่ากัญชาหรือกัญชงและเราก็ทำตามนั้นครับ ขนาดปลดล็อกออกจากยาเสพติด เรายังมีกฎหมายที่ท่านรองวิษณุเครืองามชื่นชมว่าเรามีพรบคุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแม้จะหลุดออกจากยาเสพติดเราก็เรียกมันว่ากัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมครับ แปลว่าคุณต้องมีใบอนุญาตเหมือนกันห้ามจำหน่ายให้เด็กห้ามจำหน่ายให้เยาวชนห้ามจำหน่ายให้สตรีมีครรภ์ห้ามขายผ่านเครื่องขายห้ามขายออนไลน์ห้ามขายโดยการโฆษณาห้ามจำหน่าย ในการเร่ขาย ห้ามขายที่วัด และออกกฎกติกาในการบอกอนุญาตออกใบอนุญาตอย่างเต็มที่ และมีท่านหนึ่งก็คือคุณชูวิทย์บอกว่าโอ๊ยกฎหมายใช้ไม่ได้ก็นี่แหละครับคนคนนี้แหละครับท่านรอง เทวัญธานีรัตน์แล้วก็ท่านอธิบดีธงชัยลงไปตรวจสอบจับกุมเพิกถอนใบอนุญาตดำเนินคดีความคดีความผู้กระทำความผิดจนมีผู้ที่ต้องถูกจำโทษโทษจำคุกสองเดือนนะครับแต่ยังรอลงอาญาเพราะเป็นการโทษครั้งแรก ก็แปลว่ากฎหมายขนาดแค่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขยังบังคับใช้ได้แปลว่าวันนี้เราไม่ได้เสรีครับ เรามีการควบคุม อ้าวคนถามบอกว่าถ้าเราควบคุมเราจะเอากฎหมายทำไมก็มีอยู่แล้วผมก็บอกว่า ก็กฎหมายที่เป็นพรบเนี่ย มันมีมาตรการเข้มข้นกว่าในประเด็นที่เราสนใจ และสังคมสนใจ ที่จะทำให้กัญชาเดินต่อได้ หนึ่ง เวลาเราพูดถึง เด็กเยาวชนกฎหมายพรบกัญชากัญชงบอกว่า ใครจำหน่ายให้เด็กเยาวชนมีโทษจำคุกสามปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับจำหน่ายนี่ขายนี่ไปถึงรวมถึงการให้ด้วยนะครับ ผิด สองโทษนำเข้าจากต่างประเทศ ปัจจุบันโทษยังไม่เยอะนะครับมีจำคุกอยู่ก็จริงแต่โทษที่เราร่างเอาไว้ จำคุกห้าปีนะครับ ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าคุณเอาจำหน่ายนำเข้ามาแล้วจำหน่ายให้เด็กเยาวชนด้วยโทษห้าปีเหล่านั้นจะเพิ่มเป็นสองเท่าครับ สิบปี ปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับแรงมากนะครับ บวกบวกมาเรื่อยๆเนี่ย เพราะอะไรครับสังคมคิดยังไงเราก็ออกมาตรการอย่างนั้น ถัดมาเมื่อจะควบคุมออกใบอนุญาตแล้ว ออกใบอนุญาตแค่ไหนคุณต้องเทียบกับ เหล้าบุหรี่กระท่อมครับ แล้วเราก็มากางแผนที่กันเลยว่ากัญชาเสพติดยากกว่าเหล้าและบุหรี่บุหรี่เสพติดสูงสุด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่สูบมวนแรก เหล้าดื่มแก้วแรกเสพติด ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กัญชาสูบมวนแรกโอกาสเสพติดสูงสุด แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอายังไงกับเขา คุณจะเป็นกฎหมายที่แรงกว่าเหล้าและบุหรี่ถูกหรือไม่ถูกถ้าไม่มีข้อที่สองมีประโยชน์ทางการแพทย์ ข้อที่สามมีประโยชน์ต่อการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ สี่คนแอบใช้นี่แหละครับไม่มีใครหมอจ่ายเนี่ยเอาไปใช้ในการเลิกยาเสพติดที่ร้ายแรงเช่นยาบ้าครับ แอมเฟตามีนเนี่ย
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง